เรียบร้อยค่ะ มา เดี๋ยวเรามาลุยกัน น้ำดื่มของหน่องนะคะ โซดากับเฮลบูบอยนะ โซดามันจะชื่นใจไง ช่วงนี้มันก็ยังอุ่นๆนะคะ อากาศแบบค่อนข้างอุ่น แล้วก็ โอ้ยตายละ sunshine no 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 เดี๋ยวเริ่มหน่องก็คือ แหม มัวแต่จัดนู่นจัดนี่นะคะ เอ่อ ตัวที่บอกว่าเป็น เขาเรียก โอ้ แมลงวัน ปลาเริ่มแบบว่าเย็นตัวละ ปลามันจากเมื่อวานนะคะ ก็นะ รสชาติใจมาก แต่พอเราอุ่นแล้วเขาก็จะเริ่มแบบเนื้อเขาก็จะเริ่มแบบ อืม เขาเรียกว่าอะไรอะ มันจะมีความแข็งตัวนิดหน่อยนะคะ แต่ก็น่าจะโอเคเนี่ยค่ะ อืม ก็จะมีเครื่องแบบ อ่า ใส่นิดหน่อยค่ะ ใส่พริก ขอเป็นน้ำจิ้มแซ่บๆก่อน สุดๆเลยอะค่ะ โอเค อืม หืม อร่อยมาก อืม เต็ม steam เลยวันนี้มันอร่อยจริงๆอ่ะ คือมันต่างจากเมื่อวานเนาะเพราะเมื่อวานเนี่ย เราจะมีคล้ายๆแบบน้ำจิ้มซีฟู้ดอย่างเดียว วันนี้ เรามีเครื่องที่มาจาก เอ่อ โอ้ยเขาเรียกอะไรนะ แบบเมี่ยงคำเราอะนะ อร่อยมากอะ ตายแล้วแมวหนองก็นอนเฝ้าอยู่เนี่ยเขากิน เขากินปลานะเขามาขอกินปลา เอ่อ เอ่อก็เรียกอะไร ปลากระพงเนี่ยแหละที่ที่เราที่เราปิ้งกันนะคะ แล้วก็ นอนแผ่อยู่ตรงนี้ได้เหรอซันชาย อืม เดี๋ยวเราจะลองน้ำจิ้มหวานกันอีก น้ำจิ้มหวานก็อร่อยมาก อืม เออยา <laughs> โอเค อืม อืม อร่อยมาก สุดๆเลยอ่ะ สุดมากเลย มีความสุขมาก เฮ้ยแซ่บ น้ำจิ้มน่ะที่หน่องบอกนะคะที่เราใส่เอ่อ ใส่ ใส่พริกไทยนี่มันแซ่บจริงๆอ่ะคือแบบ ไม่น่าเชื่อเลยว่าสูตรเขาจะดีขนาดนี้ อยู่แบบนี้แล้ว คือแบบได้กินแบบไทยๆอ่ะแล้วมันแบบ มีความสุขมาก หุยหน่องติดใจเครื่อง ไอ้เครื่องเมี่ยงเนี่ยนะคะ ใช้ได้เลย แซ่บจริงๆ น้ำจิ้มหวานของเรานะคะไอ้น้ำจิ้มเอ่อ น้ำจิ้มแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะ น้ำจิ้มมะขามนะคะมะขามเปียกของเรา เดี๋ยวน้องจัดผักบนนี้ให้หมดเลยกินให้เกลี้ยงเลย อืม อืม ว้าว You happy sunshine? อืม อ่ะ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 เอาอีก เอาอีก ติดใจ ติดใจ ติดใจปลากระพง อือหือ อือหือ เนี่ยค่ะ หน่องก็จะให้เขากินแบบประมาณแบบบี้ๆนะคะ โอเค โอเค here hmm? Maybe you come here. Sunshine, come here. Okay okay okay. กินแบบนี้เรานึกถึงร้านเวียดนาม แต่ว่าตอนนี้หน่องไม่อยากไปตามร้านอาหารเนาะ กินเองที่บ้านเนี่ย เอาอีกไหมซันชาย หืม เอาอีกไหม โอ้ยร้อง มีร้อง มีร้อง มีร้องด้วย เออ Don't cry Don't cry อืม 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 <laughs> เนี่ยค่ะ ดูใกล้ๆแบบ อันเนี้ยสูตรเนี้ยแซ่บหน่องชอบมาก สูตรเนี้ยสุดๆเลย น้ำจิ้มรสเผ็ด เอ่อ สูตรพริกไทยขาว ตุลาปีเนี้ย อากาศยังสดชื่นยัง ยังมีแดด ก็ ถ้าเขาประมาณนี้ไปเรื่อยๆหน่องก็คงจะได้มาหลังบ้านอยู่บ่อยๆนะคะ แต่ก็ เดี๋ยวหนาวอ่ะ ก็ อย่างวันก่อนมันหนาวเย็นมากๆ แล้วก็ ตอนแรกก็จะเอาต้นไม้เข้าบ้านแล้ว ก็ไม่ได้เอาเข้า ก็ยังยังไม่ถึงกับติดลบ ก็ยังปล่อยเขาอยู่แล้วแดดมาวันนี้แดดดีมาก forecast นะคะอาทิตย์นี้แบบแดดจะแบบว่า ตลอดสัปดาห์เลย แดดจะดีมาก You okay? ฉันใช้ you okay? หืม อืม อืม กินไม่หยุดเลย หมดแล้วซันชายจะกินอีกเหรอฮะเดินวนเวียนงุนง่านเนี่ยฮะ Sit down ซันชาย sit down จะกินอีก อือหือ หือ อืม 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 ต้องบีบก้าง ตายแล้วตายแล้วซันชาย อืม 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 Here, here. No, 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 no. อืม อ่ะอ่ะอืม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  โอ้ โอ้ติดใจขนาด อ้ายตายแล้ว นี่เดี๋ยวเราเสร็จจากปลาเรานะเออกิน เออ เออเขาเรียกอะไร ทับทิมกรอบนะคะ หน่องทำเอาไว้เผื่อจากเมื่อวานแหละ มันเก็บแช่เย็นกินได้อยู่หลายวัน กินได้หลายวันเลย น่าจะสักห้าหกวันก็คือไม่เกินนั้นแหละ เดี๋ยวพอเราเอามากินเราก็ ใส่น้ำแข็งอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ไอ้น้ำจิ้มแบบหวานน่ะ อื้อหือ ป่านก บลูเจ เสียงเสียงแบบนี้ เสียงบลูเจนะคะ เสียงเขาจะดังมาก อืม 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 อู้ อู้ คำใหญ่มากอันนี้ อืม สะระแหน่เรานะ จากสวนหลังบ้าน หน่องอะ มีความสุขมากเวลากินผักกิน เอ่อ ต้นพืชที่เราปลูกนะคะ ใกล้หมดแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมขนมหวานกัน <laughs> อ่า หน่องก็เอาวางรอไว้แล้ว ของหวาน กินเสร็จแล้วมันต้องแบบตามด้วยหวานแบบ ตั้งแต่หน่องป่วยนะ อยากกินแต่ขนมกะทิอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ไม่ คือไม่ ไม่มีแรงจะทำอะเนาะ ว่าง่ายๆ อืม อืม เมื่อวานที่เราไปจ่ายตลาดกันน่ะ หน่องแบบแย่มากๆ ตอนที่แบบ เจอแบบความเย็นน่ะ มันไม่ไหว เหมือนมันไม่สู้แบบว่ามัน มันอาการหนักแล้วมันหายใจสั้น แบบว่า โอ้แบบเหนื่อยมาก อืม แมวหน่องอิ่มแล้ว เดินไปหา ที่ผึ่งแดด กินเกลี้ยงเลยเนี่ยหน่องให้เขากินปลานะคะ ปลา ปลากระพง ไม่รู้เขาเกิดติดใจอะไรนักหนา กินปกติเขาจะไม่กินปลาอย่างอื่นเลยนะ กินอยู่อย่างเดียวปลาแซลมอน แล้วก็กินชีส กินปลาแซลมอน กิน อืม เนื้อสัตว์อย่างอื่นก็ไม่กิน ไก่ก็ไม่กินนะ แมวที่ไทยที่บ้านหน่องเลี้ยงอ่ะ อืม ยังกิน เอ่อ กินตับย่าง กินอะไรแบบนี้ กินแบบ คือกินหมดเลย เรียบร้อยแล้ว ของคาวเรา ก็ ตามด้วยของหวานนะคะ ของหวานนะคะ อืม ทับทิมกรอบค่ะ อันนี้หน่อง ของโปรดหน่องเลยอ่ะ คือ ชอบมาก ผลไม้ไว้หลังสุดเลย อือฮึ อร่อยมาก อร่อยมากเลยค่ะ มันแบบ เกลี้ยงเลยค่ะ เหลือกะทินิดหน่อย อืม โอ้ขอน้ำสักหน่อยนึง <laughs> ตัวนี้จะเป็น เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ลูกแพร ไอ คนไทยที่ไทยเราเรียก เดี๋ยวน้องนึก เดี๋ยว เดี๋ยวน้องไปนึกก่อน เดี๋ยวน้องจะแปะไว้ข้างใต้ เอ่อ สาลี่ สาลี่ค่ะ สาลี่เกาหลี ชอบมาก มากินกัน อร่อยอันเนี้ย อืม อืม ได้มาจากเอชมาร์ทเมื่อวาน เมื่อวานก่อนนะ น้องชอบกินสาลี่มากๆ แล้วก็ คือ แต่กินบ่อยไม่ดี เพราะว่ามันจะเป็นฤทธิ์แบบออกฤทธิ์เย็น สุดๆเลยวันนี้ โอเควันนี้ เดี๋ยวน้องรีบไปจัดแจง กิน <laughs> เหลืออันนี้หน่อยนึง เดี๋ยวจัดการให้หมด ส่วนเมี่ยงเมืองนี่คือเกลี้ยงแล้วนะ ปลาหมดแล้ว ไอ้ครึ่งตัวเราจัดการทั้งคนทั้งแมวช่วยกันกินกันเกลี้ยงเลย โอเค เดี๋ยววันนี้หน่องก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวถ้ามีโอกาสมาหลังบ้านอีกพากันมากินหลังบ้านอีกนะคะ ก็ไม่รู้ว่า อากาศเขาจะยังอุ่นถึงถึงสิ้นเดือนนี้หรือเปล่านะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ